ผมถ่ายทำวันนี้วันที่ 26 นะครับพี่ อันนี้เป็นตัวเบอร์ 1นะฮะ เป็นตัวเหมือนธนูสไลด์เลยนะ แล้วก็เหมือนกับเป็นกึ่งหน้าไม้นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมันจะเป็นลูก roller นะฮะด้านข้างพี่ ใช้ยางข้างละ 4 เส้น ส่วนตัวลูกกระสุนใช้ 8 มิลนะครับ ถ้าเราจะล่าเราก็ใช้ลูกเหล็กแบบนี้ใส่ได้ 30 ลูก ตัวไกปืนเป็นตัวสแตนเลสนะครับตัวด้ามดึงอะไรต่างๆตัวนี้มาแรงมากพี่นะฮะ ส่วนผมโปรผมมียางแบบนี้ให้ 2 ชุด มีตัวสลิงนะครับให้ 2 ชุด มีตัวลูกให้ 144 นัดเป็นแบบนี้ครับ ผมโปรเปิดตัวใหม่นะครับนำเข้ามา 20 ตัวมั้งนะครับผมเปิดตัวให้ลดให้ 1,900 จะเป็นทรงนี้เลยพี่ แล้วก็ยิงลองดูคลิปนะครับก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ผมเร่งรีบพี่ไม่สะดวกรีวิวยิงให้ดูนะฮะเป็นตัวธนูสไลด์ ส่วนเบอร์โทรผมก็คือ 0650979599 นะครับ คุณพี่ทักไลน์เอาเลยมันจะง่ายสุดนะครับ เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะฮะสนใจตัวไหนก็ลองดูประมาณนี้นะ แคปหน้าจอไว้นะครับ 0650979599 เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับ ตัวนี้โปรเป็นธนูสไลด์นะครับ น่าเล่นมากแล้วก็คงทนด้วยพี่นะฮะ น้ำหนักก็ประมาณกิโลครึ่งมั้งวันนี้มีโปรนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นตัวไหนดีนะฮะ เอาเป็นตัวไม้ตัวหลักๆเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัว A นะครับ เป็นประดู่กำคอล่องนิ้วช่วงชัก 70 เซนน้ำหนัก 1.9 กิโลกรัม ยาวโดยรวมก็เมตร 10 เซนนะครับ เหล็กก็ไว้ในตัวใหม่ ผมมียางแบบนี้ให้ 2 ชุด เป็นยาง 5 มิลนะครับ 10 แรงดึงผ้ารอบเป็นตัวใหม่ทนสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวง่ามทำ safe กันลั่นมียางติดด้านหน้าให้นะเนี่ยตัวข้อมูลมัน มีตัวอลูมิเนียมนะครับไว้ติดกล้องติดเลเซอร์ โปรวันนี้นะครับพร้อมกับเลเซอร์เลยนะครับ พร้อมกับตัวเลเซอร์จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเลเซอร์ให้ผมโปร 2,000 รวมส่งนะครับ เป็นไม้ประดู่กำคอลงนิ้วเป็นตัว A นะครับคลิปวันนี้วันที่ 26 นะครับ เดือน 4 เดือนเมษายนนะครับ ตัว B มันจะเป็นตัวมือสอดนะครับ ทรงมือสอดมันก็จะเป็นทรงแบบใหม่ๆก็จะใช้แบบนี้นะครับ มีมือสอดกับมีตัวกำคอเลยกันนะครับ ชุดบนชุดเดียวกันตัวนี้เป็นตัว B มือสอดนะครับ ข้อมูลตัวเดียวกันต่างกันเรื่องตัวพันท้าย ส่วนตัวเลเซอร์ก็คือตัวนี้นะครับ แสงเขียว แสงเขียวกับแสงแดงแตกต่างก็คือเรื่องกลางวันเนี่ยนะครับ คุณพี่ต้องใช้แสงเขียวเพราะว่ามันมองเห็นนะครับแบบเนี้ยเนี่ยตัวแสงเขียวเห็นไหมนี่ผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาแดดแรงๆอะไรต่างมันจะคนละสีกันคุณพี่นะครับหนัก <laughs> มือผมหนักมากคุณพี่นะฮะอันนี้มองเห็นนะพูดถึงความจริงก็มองเห็นนะครับ อย่างเนี้ยใช้ได้กลางวันและกลางคืนด้วยนะครับ แสงเขียว มีตัวแท่นชาร์จให้นะครับ ตัวอุปกรณ์แท่นชาร์จจะเป็นตัวนี้ให้นะครับโทษทีผมวางไม่เหมาะสมผมรีบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานกันละตัวปรับซ้ายปรับขวาปรับด้านบนนะฮะลูกไปทางไหนคุณพี่ปรับไปทางนั้นแค่นั้นเอง ผมโปรตัวไม้พยุงมีอยู่หลายตัวนะคุณพี่โทรไลน์เข้ามาเลือกเอาเลยครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมโปร 2,000 ครับ รวมเลเซอร์ด้วย วันนี้เล่นเลเซอร์เลยนะฮะพี่ ตัวนี้แถมเลเซอร์ให้ เป็นตัวเบอร์2นะครับ เป็นตัวช่วงชัก 70 เซนนะครับ เหมือนกันช่วงชักและความแรงเหมือนกัน แต่ว่าต่างเรื่องพันท้ายนะครับ สะดวกก็เขาเรียกว่าตัวยกยิงนะครับ เวลาใส่ในรถอะไรต่างๆ เป็นตัวใหม่ที่ไม่เคยทำเลยนะฮะเบอร์3เป็นไม้ตะโกนะครับพี่ แล้วก็เนื้อเหนียวเหนียวกว่าไม้ประดู่นะครับ น้ำหนักก็หนึบกว่าหนักกว่านะครับ แข็งแรงมากนะฮะพอดีได้ไม้เก่าเข้ามานะครับ ที่แรกก็ดูว่าเป็นไม้อะไรมันเหมือนกับงาเลยพี่นะฮะทรงเหมือนสวยแล้วผิวละเอียดด้วยนะครับ คล้ายๆกับไม้มะเกลือนะฮะแต่ว่าตัวนี้จะหนึบกว่าสวยสีขาว มีอยู่ 4 ตัวนะฮะเบอร์3ครับ นะครับ ช่วงชัก 70 เซนชุดบนชุดเดียวกันเลยนะครับ มียาง2มีลูกให้กล่องหนึ่งมีตัวติดขากล้องให้ โปร 2,200 นะครับ สวยมากน่าสะสมเลยนะครับ มีอยู่หลายท้ายนะครับ ประมาณนี้เนี่ยทั้งหมดเลย ข้อดีค่ายผมก็คือสั่งแล้วส่งเลยครับ คุณพี่ไม่ต้องไปนั่งรอเขาผลิตนะพี่จะได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมานั่งรออีกนะฮะจักชีได้บ่ได้นะครับ ส่วนเบอร์4นะฮะขึ้นแท่นเป็นไม้พยุงเลยนะครับ พยุงเบอร์4ไปไวมาไวเลยพี่นะปะนะ ตัวเหล็กวันนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ สันไม่คมก็ลื่นแล้วเหยียบแล้วมันลื่นมากพี่ ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วตัวใหม่นะครับหมายถึงว่าไอ้ตัวง่ามนะครับ เพราะว่าตัวง่ามกับตัวรางเนี่ยมันเข้ากันพอดีเป๊ะเลยครับเห็นไหมไม่ต้องใช้น้ำมันช่วยแล้วนะฮะล็อกปุ๊บ ลงตัวสุดตัวนี้โปรอยู่ 2,500 ช่วงชัก 70 เซนนะครับ น้ำหนัก 2 กิโลกรัมนะครับ อุปกรณ์ลงตัวหมดไม่มีตำหนินะมีเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 5 ครับ ชอบตัวไหนเลือกเอาเลยครับพี่ ชุดบนจะเป็นเหมือนกันหมด คุณพี่ดูเรื่องพันท้ายอย่างเดียวนะฮะ เบอร์ 5 ครับ โปร 2,500 รวมเลเซอร์ เบอร์ 6 นะครับ เหมือนจะออกลาวาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แบบนี้จะไม่ มันจะเป็นแก่นจะเป็นเรื่องรากนะครับ ไม้พวกนี้จะเป็นพวกรากพยุงมากกว่านะครับ เพราะว่าสีมันจะเข้มมาก เบอร์ 6 ครับพี่ นะฮะ เบอร์ 6 เบอร์ 7 ผมถ่ายทำวันนี้นะครับ วันที่ 26 เดือน 4 นะครับ เวลาเที่ยง เดี๋ยวผมลงคลิปวันนี้ก็ลูกค้าก็จะได้ ชื่นชมกันนะครับ สนใจตัวไหนเบอร์ 7 นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ อันนี้เป็นปืนผมเองนะครับ ผมก็ใช้เหมือนกันพี่นะฮะ อันนี้ชื่อผมนะครับ ก็ชอบเอาไว้ แล้วก็ ชอบทำมาหากินเหมือนกันนั่นพี่แต่ว่าถ่ายลงไม่ได้ เบอร์นี้เป็นเบอร์ 8 นะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนก็คือเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆนะครับ เบอร์ 8 นะครับ ตามมาเยอะมาก ให้ไวเดอร์นะฮะคุณพี่ทักช้าก็อาจจะดูเบอร์อื่นนะครับ ใครทักไวก็ได้ตัวนั้นไปเลยนะฮะเบอร์ 9 เบอร์ 9 เป็นรากไม้นะครับ เป็นพยุงนะครับ นะเดี๋ยวตัวนี้จะต้องลงสีเพิ่มจริงๆ สวยกันนี้นะฮะตัวนี้น่าจะลงสี ได้2รอบเองมั้งจริงๆต้องลง4รอบนะครับ เบอร์ 9 นะครับ มีเบอร์ 10 น่าจะเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เบอร์ 10นี่เงาละ อันนี้เป็นเบอร์ 10 ครับ สั่งของชาตินี้ได้ชาตินี้นะพี่ บางเพจบางค่ายดูดีๆนะครับพี่เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเบอร์11ครับกว่าจะหาเงินได้นะฮะ นะครับบางคนเขาทำดีๆจริงจังก็ยังขายยากนะครับแต่พอเจอมิจฉาชีพหน่อยก็ขายกันดีๆเบอร์11เบอร์12นะครับ12นี่ก็มีผสม กระพี้แก่นสวยด้วยนั่นพี่นะครับมีกระพี้ผสมบางคนก็ชอบแบบนี้เบอร์12ครับพี่สวย เบอร์13นะครับช่วงชัก70เซนอยู่นะฮะ ช่วงชัก70กับ80ก็ต่างกันเรื่อง10เซนนะครับเบอร์นี้เบอร์13สวยนะครับเป็นลายเกล็ดไม้ ลายลาวาด้วยนะฮะ เหมือนไม้ปุ้มที่มันเป็นปุ้มเลยฮะตรงนี้พี่นะ โอเคเบอร์13เบอร์14ดูแล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นชิงชันนะครับชิงชันกับพยุงก็เป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม้ประดู่ด้วยนะฮะตัวสีสันก็จะเป็นพวกชิงชันเป็นพวก พยุงสีก็จะออกเป็นเหมือนแก้วนะใสๆสีจะสดกว่า ชิงชันก็จะออกเป็นม่วงๆนะขึมๆแต่แข็งกว่านิดๆตัวนี้เบอร์15ครับสวยอีกแบบนึงนะฮะ เบอร์15มีประมาณ20กว่าพี่เดี๋ยวพักแขนก่อน <laughs> เมื่อยครับพี่ผมก็คนเหมือนกัน ตัวนี้สวยแบบ เลือดหมูเบอร์16แบบนี้นะครับเรื่องอะไรสำคัญมากเวลาพี่ซื้อค่าไหนต่างๆก็ถามก็ได้เรื่องยงเรื่องยางเขามีไหมนะครับบางที ขาดมันเป็นอุปกรณ์ ไม่ได้คงทนครับยังไงก็เสียหายก็คือค่าเรามีตลอดนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่17นะฮะสีจัดมากพี่ ปกติราคานะครับตัวนี้ผมทำอยู่หลายๆปีทำมา5ปีแล้วนะครับตัวปืนสไลด์นะครับราคาวิ่งอยู่ 3,900 นะครับมายุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับบวกกับเลยโควิดมาหน่อยก็ไปเท่านี้แหละไปไวเคลมไวนะครับ 2,500 แล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยพี่ นะครับราคาก็ถูกลงมาครึ่งนึง ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับรับประกันให้ด้วยส่งไปแตกหักต่างๆผมรับผิดชอบให้หมดครับเบอร์ที่18แขนล้าแล้วฮะเบอร์ที่19นะครับ19ก็สวย ให้ไวก็ถ้าเกิดสนใจก็รีบๆเลยนะพี่นะครับ บางท่านบอกว่าไม่ทันเลยนิดเดียวเองนะพอดีโดนคนอื่นเอาไปก่อนนะฮะเบอร์20เป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะชุดนี้เป็นชุดใหม่นะครับพี่ ตัวเก่าจะโปรไปหมดเรียบร้อยนะครับ เบอร์21จะเป็นช่วงชักอยู่80เซนจะเป็นยาง6มิลนะครับยางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ เมื่อกี้เป็นยาง5มิลอันนี้เป็น6มิล ความแรงสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับแรงกว่านะครับแล้วก็ความยาวก็คือ ช่วงชัก80เซนเมื่อกี้70ยาวกว่า10เซน น้ำหนักก็ประมาณ2กิโลครับโดยเฉลี่ยแล้วเบอร์21ครับ21แถมเลเซอร์ให้นะฮะถ้าเป็นช่วงชัก70เซนโปรอยู่ 2,500 ตัวนี้ 2,700 ครับต่าง200เบอร์22ครับ เบอร์22เป็นตัวนี้ ยาวโดยรวมก็อยู่ประมาณเมตร กับ25เซนโดยเฉลี่ยน้ำหนักประมาณ20กิโลกรัมนะครับถึง21นะฮะอย่างเงี้ย ลวดลายจักอียังนะฮะลายดีครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ที่23ยางขนาด6มิลนะฮะ8แรงดึง ตัวผ้ารองก็จะมีความยาวมากกว่านะครับยาวกับสั้นแตกต่างก็คือเวลาเราใส่ลูกแก้วนะมันจะห่อได้หมดเลยพี่เวลาใช้ลูกแก้ว16มิลที่ลูกที่เราดีดกันนะครับ ถ้าเป็นตัวสั้นอย่างเงี้ยนะฮะมันจะห่อไม่ได้มันใส่ยากเวลาใส่ในไกอะไรต่างๆมันจะไม่ได้นะครับ มีเบอร์23แล้วก็มาเบอร์นะฮะเนี่ย เบอร์24ก็เป็นตัวนี้นะครับ24สวยนะครับเพราะว่ามีกระพี้ติดด่างๆนะฮะว่าเป็นแผนที่นะครับพี่ไว้เลยนะครับผมเองคงไม่สะดวกเอาไว้ใช้เองนะฮะ ทำมาจำหน่าย เบอร์นี้ มีคนเล็งอยู่นะตัวนี้25นะครับเล็งแต่ว่าไม่พร้อมไวเลยเบอร์25ครับช่วงชัก80เซน เบอร์26เอ้า นึกว่าซ้ำกันไม่ใช่คนละตัวนะเบอร์26น่าจะเป็นทรงสวยด้วยพี่สวยมากครับตัวนี้26ดีใจด้วยฮะวาสนาผู้ใดเนาะนะครับแล้วก็ เบอร์27นะครับ มีตาไม้ก็สวยนะฮะ เหมือนกัน โอเคสนใจตัวไหนก็ลองทวนดูครับพี่นะครับสั่งปุ๊บส่งเลยนะฮะแล้วก็มีแถมชุดที่ไล่มาเนี่ยแถมเลเซอร์ทั้งหมดเลยพี่ รวมเลเซอร์ให้แล้วนะฮะ ก็มีตั้งแต่ 2,000 แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยจะเล่นพยุงท้ายสั้นก็ได้หรือจะเป็นตัวใหม่ตะโกอะไรต่างๆนะครับ2,200นะครับแต่นี่มีหลายตัวนะครับแล้วก็มีเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ เนี่ยตัวเลเซอร์มัน เอาไปเก็บเอาไปชาร์จหน่อย สนใจเบอร์นี้นะครับ โทรหรือว่าให้ไลน์สะดวกสูงสุดเลยเบอร์ 0650979599 นะช่างล่านะเอาตัวนี้ครับตัวหนึ่ง ก็จัดส่งได้เลยนะครับ ส่วนตัวธนูฝากด้วยเด้อพี่นะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่ๆด้วยผมไม่สะดวกยิงให้ดูนะครับแล้วก็ดึง ค่อนข้างง่ายนะพี่นะครับแล้วตัวนี้โดดเด่นด้วยผมลงคลิปไปนะครับเลื่อนตัวนี้เข้ามา เลื่อนฟืดนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยล็อกแล้วล็อกเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ กดยิง <laughs> ดึงออกแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ ผมจะยิงมือเดียวได้ไหมลองดูนั่นพี่นะครับ ล็อกหรือยังไม่รู้ ล็อกมือเดียวมัน น่าจะได้แล้วมั้ง นะจริงๆใช้เท้าก็ได้นะฮะ ล็อกแล้วครับเท่านี้ ผมไม่รู้จะยิงมือเดียวได้ไหม เดี๋ยวนะ ตาลายไหมพี่ <laughs> ผมจะจริงๆนะฮะ โอ้ยิงไม่ได้พี่ โอเคผมคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับใส่ได้30แม็กแล้วก็เป็นไฟเบอร์นะครับชุดนี้แล้วก็ตัวรางเป็น ยิงในร่องเลยนะครับแล้วตัวไกปืนสแตนเลส เปิดดูหมดแล้วเรื่องอะไหล่ง่ายด้วยเรื่องยางนะครับแปลงใส่ยางธรรมดาก็ได้นะฮะมีสลิงให้2ตัวนะครับอะไหล่มีจำหน่าย มีที่ติดกล้องติดเลเซอร์มีศูนย์หัวท้ายให้โปร 1,900 ครับ ตัวนี้เลเซอร์แยกนะครับพี่เพราะว่าต้นทุนจะต่างกับงานที่เราทำเอง โอเค ขอบพระคุณครับ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยครับพี่ๆนะฮะฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็ทักมาแล้วกัน ขอบพระคุณครับนะฮะ